ดื่มน้ำมะนาวคู่กับสิ่งนี้เพิ่มประโยชน์คูณสอง หนึ่ง น้ำผึ้งการผสมน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นลดอาการไอแล้วก็บำรุงลำคอนะน้ำผึ้งยังช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารด้วยทำให้ดื่มได้ง่ายขึ้นและก็สบายท้อง สอง น้ำอุ่นแนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวที่ผสมกับน้ำอุ่นทันทีหลังตื่นนอนนะจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและก็ระบบเผาผลาญในร่างกาย สาม ขิงเมื่อนำน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำขิงเนี่ยจะช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ดีนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นด้วยนะ สี่ เกลือการเติมเกลือเพียงเล็กน้อยในน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยปรับรสชาติให้กลมกล่อมมากขึ้น พร้อมทั้งยังช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมเกลือแร่ได้ดีขึ้นด้วย ห้า ชาเขียวการดื่มน้ำชาเขียวที่ผสมมะนาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายและยังช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายทำงานดีดีขึ้นด้วยนะใครเห็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ด้วยครับ